โอบีมานี่เร็ว มานี่เร็ว ไม่เล่นละมันไม่เล่น โอบีมานี่เร็วมานี่มามา อ่ะมันไม่เล่นแล้วเอาไปเดี๋ยว เอา มานี่ โอ้ดูเป็นทารุณมาก น่าเกลียด เฮ้ย action เร็ว action โชว์เร็ว เฮ้ยเฮ้ย มา action โชว์เร็วๆกินขนมไหมมานี่เร็วมากินขนมเร็วมานี่เร็วมานี่ shake hand ไหนก่อน shake hand ไหนข้างนี้ลูก ข้างนี้ครับ ข้างนี้ครับโอ้เก่งเด้งดีลงไปเด้งดีเลยโอ้เด้งเลยนิ่มๆหน่อยมัน เด้งเลยเด้งดีมานี่มา มานี่เร็วมานี่มาคุยกัน มาคุยตรงนี้นี่เด็กดีสุดๆแล้วนะอย่าไม่ให้กิน มานี่เร็ว คุยกันก่อน เออ ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องกัดปาก กัดปากนะ มันบ้าแล้ว มันบ้าแล้วมันบ้าแล้วมันบ้าแล้วกัดหมูมากเลยนี่ มานี่เร็ว มากัดหมูก่อน นี่แน่ มันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย มานี่เร็ว ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น ไม่ให้เล่น มานี่เร็ว ลูกเป็นอะไรอ่ะมานี่เร็ว ขนมตกเหรอไหนมาดู ขนมตกลงไปเหรอโอ้ขนมตกจริงๆด้วย เอา เอามา น้องฉลาดมีหนมตรงหนมตกด้วย แม่มึงต่อยซะซิปร่วงหมดเลย เอาอีกเปล่า กินขนมอีกเปล่ามานี่เร็วๆมานี่เร็วๆโอบีมานี่เร็ว มานี่เร็วๆไปแล้วไปแล้วนะ ทารุณ ทารุณเลย ไหน shake hand ไหมยัง ข้างนี้ครับลูกครับข้างนี้ครับลูกครับข้างนี้ลูก ข้างนี้ครับ โกหกโกหกไม่ให้กินโกหกโกหก โกหกโกหกไม่ให้กินปักมุก เอาเปล่า ไม่ใคร ของใคร ของใคร ของใครเอาของใคร shake hand ก่อน shake hand ก่อน ดูดูดูอยากได้ดู shake hand ก่อนเร็ว shake hand ไหม ข้างนี้ไม่เอา เอาข้างนี้มา ข้างนี้ ข้างนี้ อย่าไปสนใจเขา เอาข้างนี้มาเร็วๆโหรำคาญแล้วเว้ยไม่เอาก็ได้ อ่ะ